บ้านหลังนี้ดโวนานางขายสนใจติดต่อมานะคะหน้ากว้างหกเมตรลึกสิบสองเมตรสองชั้นเป็นเทาวน์เฮาสองชั้นนะคะอยู่หมู่บ้านพฤษาสามค่ะสนใจติดต่อมานะคะตามเบอร์ที่บอกไปเนี่ยค่ะขายไม่แพงค่ะต้องการขายด่วนค่ะ เนี่ยนี่ถ่ายเฉพาะให้ดูดนหน้าบ้านนะคะสวยค่ะข้างบนมีดัดฟ้าสนใจติดต่อมาเลยค่ะ